ผมจะเล่าเรื่องแปลกๆให้ฟัง ผมเป็นคนต่างจังหวัด แต่ได้มาเรียนต่อที่กรุงเทพและปิด เทอมคราวใดผมมักจะกลับบ้านทุกครั้ง แต่แปลกครับไม่ว่าผมจะไปนอนที่ไหนก็ตามแม้ เป็นที่บ้านไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนผมมักจะโดนผีอำอยู่บ่อยๆ ก็เล่นอำตลอดเวลาแบบนี้ เรียกว่าพอล้มตัวลงนอน ก็โดนผีอำทันทีเลย จนผมอดกลั้นต่อความราคาญไม่ได้ ครั้งหนึ่งผมจึงพูดออกไปดังๆว่า เล่นกันแบบนี้ชีวิตก็แย่สิวะ ถ้าแน่จริงก็ปรากฏตัวให้เห็นเลยจะดีกว่า มาแบบนี้ไม่ชอบบัวอย่างนี้มันเหมือนแกล้งคน นี่หว่า ซึ่งตอนนั้นผมก็เผลอพูดออกไปตามอารมณ์นั่นแหละ แม่ของผมได้ยินผมพูดอย่างนั้น ก็ห้ามไว้ทุกครั้งว่าอย่าไปพูดแบบนั้น เพราะมันเหมือนไปท้าทายเขาสิ่งที่เรามองไม่เห็น ตนอย่าไปท้าทายเขาเลยแต่ผมไม่ยอมฟังแม่ปรามเลย เพราะตอนนั้นผมไม่ค่อยเชื่อ เรื่องผีว่ามีอยู่จริงสักเท่าไหร่ เหตุการณ์ที่ผมจะเล่านี้เกิดขึ้นที่บ้านของผมเอง ซึ่งคืนนั้นผมได้พูดท้าทายเขาไว้แต่แล้ว เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นกับผมจริงๆ คืนนั้นผมเองก็นอนตามปกตินอนไปได้สักพักหนึ่ง ก็เคลิ้มใกล้จะหลับ แต่ก็ยังไม่ยอมหลับสักทีแล้ว ผมก็ได้ยินฝีเท้าของใครคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามา ผมตั้งใจเงี่ยหู มีคนเดินมาช้ามาก แต่ตอนนั้นผมยังไม่นึกถึงอะไรเลยความรู้สึกนั้นมันเหมือนเดินเข้ามาที่ห้องของผม สงสัยว่ามันจะไม่แน่นอนเสียแล้ว เกิดความกลัวขึ้นมาจนลุกขึ้นนั่ง เพราะกลัวว่าจะเป็นผีที่มาเอาเหมือนเคย แต่ผมไม่ทันลุกขึ้นนั่งประตูของห้องก็ถูกเปิดออก วูบเดียวเท่านั้นมือของใครก็ไม่รู้ยืนมาบีบคอผมจนหายใจไม่ออก ตอนนั้นผมไม่กล้าแม้แต่จะลืมตามองว่ามันเป็นใครหรือเป็นอะไร ผมพยายามตั้งสติคิดว่าผมคงจะโดน ผีเล่นงานเสียแล้ว ผมจึงตัดสินใจลืมตา เพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรกันแน่ เมื่อกลั้นใจลืมตาดูผมก็แทบช็อก ตัวของมันใหญ่มากลอยซีดอยู่บนเพดานบ้าน มือของมันยาวมากพยายามเหยียดลงมา บีบเค้นลำคอของผม แต่ผมมองเห็นมันไม่ค่อยชัดนัก รู้แต่ว่ามันใส่ชุดสีขาวดูคล้ายๆกับ ชุดนอนและที่สำคัญก็คือเส้นผมมันยาวมาก น่าจะเป็นผู้หญิงมากกว่าเป็นผู้ชาย ใบหน้ามองไม่เห็นอะไรเลยเหมือนกับความว่างเปล่า หรือจะเป็นเพราะว่าในห้องนั้นค่อนข้างมืดก็ได้ จึงมองไม่ค่อยเห็นใบหน้าที่แท้จริงของมัน แต่เหมือนกับว่าผีตนนั้นไม่ได้มา คนเดียวบริเวณข้างของผมมีเสียงเด็ก ผมตั้งสติได้นึกถึงพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ทุกองค์ที่รู้จักขอให้มาช่วย ผมท่องอยู่นานพอสมควรเลยทีเดียว แล้วมือที่บีบคอก็ค่อยๆผ่อนคลายลงจนในที่สุดผมก็ลืมตาขึ้น มันก็หายไปแล้วตอนนั้นผมฝันไปทั้งตัวเลยครับ แล้วผมก็ลุกขึ้นไปเปิดประตู และร้องเรียกแม่ แม่ก็เดินมาถามที่ห้องว่าเรียกทำไมตอนนั้น ผมยังพูดอะไรไม่ออกเพียงแต่บอกว่า ขอให้ผมเข้าไปนอนในห้องด้วยคน เมื่อไปถึงห้องแล้วผมก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้แม่ฟัง แม่ตกใจมาก รีบยกมือไหว้ขอโทษขอโพยผีตนนั้นว่าอาภัยให้ผมด้วย พอรู้เท่าไม่ถึงการอย่าได้ถือสาเลย สิ่งใดที่พูดไปแล้วล่วงเกิน ก็ขอให้ยกโทษให้แล้วกันไป แม่พูดไปก็ยกมือไหว้ไปด้วยแล้วแม่ ก็หันมาพูดกับผมว่า บอกแล้วว่าอย่าไปพูดท้าทายเขาแล้วแม่ก็สั่งให้ผมยกมือไหว้ขอโทษเขา ผมก็ทำตามคืนนั้น ผมไม่กล้าที่จะกลับไปนอนที่ห้องอีกเลยเลย ต้องขอนอนกับแม่ และเรื่องคืนนั้นก็ทำให้ผมเชื่อเรื่องภูตผีวิญญาณอย่างไม่มีข้อสงสัยใดๆอีกเลย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เราก็ไม่เคยคิดที่จะไปล่วงเกินภูตผีวิญญาณอีกเลย ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชมรายการของเรา ทางเราจะนำเสนอรายการดีๆ มานำเสนอท่าน พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอขอบพระคุณมากครับ